เออระเหยลอยมาขอถามว่าเพลงพวงมาลัยเออระเหยลอยมาขอถามว่าเพลงพวงมาลัย แต่แรกเริ่มเดิมทีเพลงเกิดมีขึ้นที่ไหนร้องในฤดูเทศกาลหรือพิธีงานอย่างใดเจ้าช่อมะม่วงพวงลำไย ขอจงแก้ไข หน่อยเอ่ยเจ้าช่อมะม่วงพวงลำไย ขอจงแก้ไข หน่อยเอ่ย
เออระเหยลอยไปเพลงพวงมาลัยนั่นหรือจา เออระเหยลอยไปเพลงพวงมาลัย นั่นหรือจาทราบว่าแรกเกิดที่เพชรบุรีการลอยอัคคี ในคงคาเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงบูชาองค์พระศาสดาผ้าป่ากฐินและตรุษสงกรานต์หรือคราวมีงาน ในท้องนาเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปาร้องเล่นกันมา นานเอ่ยเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปา ร้องเล่นกันมา นานเอ่ย
เออระเหยลอยเด่นวิธีเล่นเขาทำอย่างไร เออระเหยลอยเด่นวิธีเล่นเขาทำอย่างไร เล่นในเรือหรือเล่นบนบกฉันไม่เข้าอก เข้าใจ ร้องพร้อมกันหรือทีละคนขอพ่อนามนแถลงไขจงเล่าละลอกบอกไป ให้แจ้งใจ หน่อยเอ่ยจงเล่าละลอกบอกไป ให้แจ้งใจ หน่อยเอ่ย
เออระเหยลอยพราวมีพวกหนุ่มสาวข้างละหลายคน เออระเหยลอยพราวมีพวกหนุ่มสาวข้างละหลายคน เล่นบนบกล้อมเป็นวงดียืนอยู่กับที่ไม่ต้องเดินวน คนไหนร้องก็ต้องออกรำให้งามเลอล้ำ เลิศล้นฝ่ายลูกคู่มีอยู่กี่คนต้องรับจนกลับมายืนเอ่ย
ฝ่ายลูกคู่มีอยู่กี่คนต้องรับจนกลับมายืนเอ่ย
เออระเหยในคงคาลอยครอนาวาเรือเทียบกัน
เออระเหยในคงคาลอยครอนาวาเรือเทียบกัน
ร้องทีละคน เหมือนกล่าวมาลูกคู่รับจาเสียงสนั่น ชายว่า แล้วหญิงว่าเหมือนเจนรจาโตตอบฉะนั้นแต่คนที่ร้องไม่ต้องรำเรือเอียงเพรียงซ้ำ จะเสียควันเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกอัญชันพอเรือชิดกันชื่นใจเอ่ย
เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกอัญชันพอเรือชิดกันชื่นใจเอ่ย
เออระเหยลอยระยับลูกคู่รับ อย่างไร เออระเหยลอยระยับลูกคู่รับ อย่างไร
ร้องว่าตนก็รับเหมือนร้องให้ความถูกต้องตรงกันไปแล้วรับว่าสุดนะแม่ร้อยทางจะทวนกี่ครั้ง ก็ทวนได้แต่ถ้าคนร้องไม่เจนกระชับลูกคู่ต้องรับ ทุกวักไปเจ้าช่อมะม่วงพวงมาไฟ ขอจงแจ้งใจ เถิดเอ่ย
เจ้าช่อมะม่วงพวงมาไฟ ขอจงแจ้งใจ เถิดเอ่ย